ได้
ว่า
พี่มิวพูดถึง
วันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดล่าสุดอลังการงานสร้าง
ครับ
ได้รับกำลังใจ
เออ
Happy Birthday เต็ม
เป็นไงบ้างครับ
วงการเลย
ก็
ปีนี้
ดีใจมากๆครับก็คือคือปีที่แล้วแฟนๆส่งของมาเยอะมากๆแต่ปีนี้เยอะกว่าเดิมอีกก็รู้สึกแบบประทับใจมากๆแล้วเหมือนทำให้เราแบบเหมือนอยากสร้างสรรค์ผลงานมาตอบแทนทุกๆคนครับผมแล้วก็
เออ
อยากบอกว่าวันนั้นกลับดึกมากเพราะว่ากว่าจะขนของกลับบ้านเสร็จ <laughs> ใช้รถบรรทุกประมาณ สี่ห้า คันได้ครับต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
ทั้งของขวัญทั้งโปรเจกต์ต่างๆ คนก็โฟกัสว่ามันแบบโอ้โหมูลค่า
ใช่
มันอลังมันดูอลังการแบบ
เป็นสิบเออ
ใช่
หลายหลักมากอะไรอย่างงี้
ก็ คือถ้าถ้านับของขวัญอะประมาณประมาณสิบนิดๆได้ครับแต่ไม่รวมโปรเจกต์อีกโปรเจกต์คือเยอะมากๆจริงๆครับผมอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยทั้งในไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดครับผมอยากบอกว่าพยายามพยายามแบบส่องโปรเจกต์อยู่น่ารักทุกอันเลยครับ
จริงๆเวลามีทุกๆปีมีของขวัญมาให้แบบเนี้ยมันปริมาณมากๆอย่างเงี้ยมิวรู้สึกยังไงว่าว่าแฟนคลับรักเราขึ้นทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือดีใจมากๆครับผมแล้วก็เกรงใจด้วยเกรงใจแฟนๆด้วยครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละเหมือนมันยิ่งทำให้เราอยากตอบแทนทุกๆคนก็คือเหมือนว่าอยากสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอยากพัฒนาตัวเองมาเพื่อตอบแทนทุกคนให้ทุกคนได้เห็นผลงานในหลากหลายรูปแบบเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มิวรู้สึกว่าชีวิตสามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ด
ใช่เค้กเค้กเราก็สามสามสิบชั้นเนาะ
เออมันแบบว่า
ครับผม
มันรู้สึกยังไงบ้างแบบว่าโตขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็รู้สึก
มันมันมันก้าวขึ้นยังไงบ้างสำหรับตัวเอง
กล้าวขึ้นเลยเหรอครับ
ก้าวขึ้น
ก็ เหมือนหลังๆก็เริ่มแบบเลิกนับอายุไปแล้วเหมือนประมาณว่าแบบ ก็อยากคงความวัยรุ่นไว้ได้แหละครับผมอยากอยากคงความเขาเรียกว่า ความกระตือรือร้นในการทำงาน เหมือนถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเรายังมีไฟตลอดเวลาเนี้ยมันจะสามารถแบบหยิบจับสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากคีปตรงนี้เอาไว้
พี่มิวตั้งเป้าไว้ที่โตขึ้นไว้ว่าจะทำอะไรยังไงเพิ่มเติม
ตั้งเป้าเหรอครับ
เออ
ตอนเนี้ย
หลังจากเนี้ยเรามีแผนอะไรอีกไหม
ครับเป้าใหญ่ๆคือเรื่อง The Ocean Eye ครับผมคือเป็นเป็นซีรีส์ที่ผมเป็นผู้จัดเองแล้วก็แสดงเองด้วยแล้วก็จะเป็นการร่วมทุนของต่างชาติด้วยทีนี้เนี่ยเราเราเลื่อนจากปีที่แล้วมาเพราะว่าเรื่องโควิดทำให้ไม่สามารถถ่ายทำได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้ก็ใกล้จะได้ถ่ายแล้วแล้วเดี๋ยวจะบวงสรวงตอนต้นเดือนมีนาก็ฝากเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
เรื่องการทำงานสายเพลงของเรามันเป็นยังไงต่อหลังจากนี้ไหม
เรื่องงานเพลงใช่ไหม
เอองาน
อ๋อ เรื่องเรื่องงานเพลงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีจะมีซิงเกิลที่ปล่อยกับศิลปินต่างชาติอีกก็ต้องรอติดตามครับผมก็คือช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี้ยเหมือนเราเป็นโควิดไงเราเราก็เลยแบบทำให้แผนงานมันเลื่อนไปก็คิดว่าน่าประมาณช่วงแบบมีนาก็น่าจะได้ปล่อยครับผมฝากรอติดตามนะครับผม
พร้อมลุยไหมครับเพราะว่าเบื้องหน้าก็ต้องทำเบื้องหลังก็ต้อง
โอ้ยพร้อมลุยพร้อมลุยอยากให้แบบเหมือนไปจัดอีเวนต์ได้ปกติแบบ
ทำ เออ
ฟูลๆแล้วอ่ะอยากได้แบบไป festival ไปร้องเพลงกับแฟนๆอะไรเงี้ยคือ festival ล่าสุดจำได้คือ Big Mountain นู่นอ่ะ
อ่ะ
ปีนู้นเลยปีสองพันยี่สิบอ่ะ <laughs> ใช่
อ่า ก่อนทิ้งทวน
หายไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วงานกับช่องเจ็ดมีอัปเดตจะได้คิว
ก็ ก็มีก็มีคิวถ่ายแล้วครับผม ก็ต้องรอติดตามต้องรอติดตามครับ ก็อาจจะพูดอะไรเยอะไม่ได้ต้องให้ทางผู้จัดเขาเป็นเป็นคนเล่าเองแล้วกันเดี๋ยว
เห็นเห็นว่าเล่นกับพี่เป็น
แต่ตอนนี้
ไม่ไม่แน่ใจว่าค่ายไหนพี่หนิงหรือว่าพี่เจี๊ยบหรืออะไรอย่าง
ผู้จัดเป็นพี่หนิง
ต้องลองไปถามเขาเอง
เออ
เออรอรอเปิดใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเออเดี๋ยวหาว่าผม spoil
เออแต่
แต่ว่าอันนี้เป็นงานที่ confirm แล้วแน่นอนได้เห็นหน้าพี่มิวในช่องเจ็ดแน่นอน
<laughs> อ่ะได้เห็นได้เห็นแน่ๆครับผม
อ่า
พี่มิวตื่นเต้นไหม
เฮ้ยผมพูดได้ปะเนี่ย
อ่ะ
อ่า
พูดไปแล้วหลุดอีกแล้ว
พี่หนิงพี่หนิงใช่ไหม
อ่ะ
บอกไม่ได้บอก
ไม่รู้
ไม่แต่แต่เริ่มถ่ายไปยังเริ่มถ่ายไปยัง
ไม่ได้บอกไม่ได้ ยังไม่เริ่มถ่ายเลย
เอาเอาเป็นว่ามีคิวแล้วแหละเอาเป็นว่ามีคิว
เอาเป็นว่าได้เจอกันแน่นอน
ก็มีมีมีคุยเรื่องคิวไว้แล้วครับ
มิวรู้สึกตื่นเต้นไหมกับการที่ได้เป็นพระเอกละครแบบว่าอย่างนี้เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นพระเอกหรือเปล่า
เออ
อ่
เป็นพระเอกหรือเปล่า
เออ
าเนี่ยเราพูดถึง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชอบทำให้หลุดตลอดเลย ก็มีโอกาสแสดงละคร
อ่า
ก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆครับผม แล้วก็ช่องเจ็ดน่ารักตลอดเลย ก็ดีใจมากๆที่จะได้มีโอกาสร่วมงานกันแล้วครับ
เหมือนเป็น
เป็นเป็นการ ดีลในแต่ละเรื่องไปใช่ไหมคะไม่ได้เซ็นสัญญาหรือว่า
ใช่ใช่ครับ เป็นเป็นนักแสดงอิสระประจำช่องเจ็ดแล้วกัน <laughs>
คือเป็นการร่วมงาน
เป็นการร่วมงานเป็นเป็นแต่ละโปรเจกต์
เป็นงานงาน
อ่า
กันครับเป็นแต่ละโปรเจกต์ครับ
จริงๆมิวสนใจจะแบบเป็นสังกัดไหมหรือจริงๆการดูแลตัวเองมัน work อยู่แล้วสำหรับตัวเอง
ก็ผมผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนพอได้ดูแลตัวเองนะมันมีมีความเป็นอิสระเยอะครับผมก็ทำให้เราสามารถเลือกบทได้ด้วย แล้วก็จัดตารางคิวเองด้วย เพราะว่าเอาจริง ๆ ก็ ไปอยู่สงไปอยู่สังกัดก็สงสารสังกัดนะเพราะว่าคิวรวนมากเลย
เออ หรือว่ามีแบบสังกัดมาทาบทามเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีมีมีครับมีมีอยากให้ไปเซ็นเหมือนกัน
มีมีเขาทาบทามไหม
แต่เราก็รู้สึกว่าคืออยากตอนเนี้ยเป้าหมายก็คืออยากทำงานที่ต่างประเทศด้วยก็เลยต้องเคลียร์คิวไว้เผื่อต่างประเทศด้วยครับ
รอรอชมกันปีนี้เยอะๆเลยเนาะ
ใช่จะได้ติดตามปีนี้แหละครับผมเรื่องนี้ด้วยนะเรื่องนี้ด้วย
อ่าขอบคุณนะ คะ
Love Me Again นะครับผม
ขอบคุณนะคะพี่เบล
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า
อ่ะพี่พี่ขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีกระแสดราม่ามาเรื่องเรื่องเอ่อ
ได้เลย
ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ส้มมารี
คอนเสิร์ตแล้วแบบว่าเออ
เรื่องอ๋อ
เรื่องกระแสดราม่าว่าเราไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ส้มมารีแล้วทีนี้ว่าพี่ส้มมารีติดโควิด
เออ
อ๋อ
เออเราเป็นยังไงบ้าง
มันกลายเป็นกระแสมาคนก็เลยโยงไปโยงมาอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้คุยได้เจออะไรกันไหมอะไร
อ๋อครับผม อ๋อ อ๋อได้ครับก็ก็คือต้องบอกว่าเทปต้องบอกว่าศิลปินที่มาที่มาเป็นเป็น guest ในงานนะครับผมเรียกว่าเป็นเป็น pre-record หมดเลย เพราะว่าแต่ละคนคือโหคิวยากมากๆจริงๆครับก็เลยต้องบอกว่าตอนที่เจอส้มเนี่ยเป็นช่วงก่อนที่ส้มติดโควิดครับผม ก็คือทุกคนแหละเป็นช่วงก่อนหมดเลยครับผมเลยไม่มีปัญหาอะไร
เราอยากจะชี้แจงอะไรไหมเพราะว่าบางคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็อยากจะบอกว่าก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับผมทางทางฝั่ง guest เนี่ยเราเป็น pre-record ก็เนื่องด้วยคิวของศิลปินเนี่ยจัดค่อนข้างจะทุกคนมีงานที่แน่นมากๆก็อาจจะต้อง pre-record ไปก่อนครับผมก็ก็ ช่วงที่ส้มเป็นโควิดไม่ได้เจอนะครับทุกคน <laughs> ยังปลอดภัยแล้วก็ตรวจอยู่ทุกวันเลยตอนนี้ใช่
เพราะเหมือนตอนนี้ก็คือวงการบันเทิงก็คือกำลังระอุเหมือนกันสำหรับการเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมการทำงานของเรามันเลยจะต้องแบบว่าระแวดระวังมากขึ้นไหมสำหรับตัวเอง
ครับผม โอ้ แน่แน่นอนครับผมต้องระวังตัวมากๆเลยครับเพราะว่ามันก็ใกล้ตัวไปเรื่อยๆไม่ใช่ใกล้ตัวหรอกผ่านพ้นมาแล้ว <laughs> ผ่านพ้นมาแล้วด้วย
เออ
<laughs> ผ่านพ้นมาแล้วด้วยก็ไม่อยากเป็นอีกไม่อยากเป็นอีกครับก็ระวังตัวมากๆตอนนี้ครับผม
ก็ไม่อยากมีอีก
โอเคนะโอเค
<laughs> ขอบ